ครับสวัสดีครับวันนี้พวกตับช่องเพื่อนของชาแนลนะวันนี้แมนยูก็จะเปิดบ้านเพกับนยนใหญ่เอเวอเรสต์ย์ใหญ่ฮะเอตเอเวอเรตันนะในศึกฟิตบอลอังกฤษนะวันนี้แมนยูจะเก็บ3แต้มได้หรือเปล่าครับเราก็ต้องมาลุ้นะเอเวอเรตันนราพูดอยงเอเวอเรตันก็เป็นทีมที่เก่งฮะเนี่ยชั้นยุ่งกันนะวันนี้ อ๋อไม่มีอลไรมากก็แมนยูก็อย่าเสียประตูง่ายๆนะก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับช่องพื้มชชแนลไม่มีแล้วมากเราก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะแมนยูเอเบอร์ตัน Enjoy the game Manchester United getting the first half underway Line up for the home side David De Gea starts in goal Hello. Harry Maguire starts alongside Victor Lindelof at the back Vinicius Junior plays alongside Usman Dembele in midfield Marcus Rashford Hello. is the main man up front Dembele. Got the Everton line up for you ไปครับดาโรใาาุให้เดเมเล่เดเมเล่มาเดเมเล่มาให้ใครครับป๊อปบาครับปอบ๊ปอบปอบาเขาเกือบได้รุ้นเหมือนกันนะฟอป,อปอ๊ปอบปอบาป๊อปบาได้อยู่ Manchester United, we know they're looking good, feeling good. They had that away win recently in their last game, actually against Aston Villa. Yeah, I mean, you do feel that excitement is building after that result with a Champions League. Spot on the horizon. But one thing they can't do is get ahead of themselves here. And in it goes. Still heading for goal. he did well to get to the ball first. first well, you know who's been dominating the stories, and the newspapers, lots of pass. stuff on the social media networks as well. He has definitely announced his retirement. Sure, he would have told the football club before we found out because they've got to find a replacement. I'm so That's not going to be easy. I have that all. Well, I understand there's been a goal at the Emirates. Stadium. Alan McAlee is the one. เแบบได้ครับแมนยูเอเวอเรสต์ได้ทุ่งครับโอ้แมนยูโดนเอเวอเรสตนยิงนะฮะหนึ่งประตูต่ตอศูนย์่าห์กูเลียนท็อปโฟแล้วมึงจะยิงกูอีก ชนะ่วเอเวอเรตตนะเขามาได้สวยเหมือนกันนะไม่ครับจอห์นฟิลิปจอห์นฟิยังยู่คุมครับวิเนียมปอบบบา ใชครับบูนโน่บูนโน่ชัดบูนโน่กืบไดลุนนะเอา้าโลโกก็อยู่เอเวอเรสตันนี่หว่าเดมิเล่เปิดมาครับอู้ลาโลก็เกือบได้ลุ้นนะแต่ก็ยังทำไม่ได้โชูเนียได้ไหม Vision to see the pass. Well, they're getting the ball forward. They need to do that. Here's Dukura probing with the pass. Oh, Ben oh, uh, done. Songs will Well, he's not going to miss from there. ส่วนวามากแมนยูเจอทีมใหญ่แมนยูก็จะไม่สู้เท่าเท่าไหร่ครับ goal, it, it well สองชูนับเอเวอร์ตันและแมนยูจูเนียขึ้นมาได้ไหมบุนโอจูเนียบุโน่บุโกโน่ใคร เลเมลีเลเมลีแลฟอร์ดไลฟอร์ดมาสัพอร์ตเขาอัดแรฟอร์ดก็เกือบทำประตูได้ฮะเลเมลีเปิดมาโมโนตามเลยครับลูกนี้ ไปครับเอเวอเรเตอย่างที่คุณเห็นดมินติ้งป l ละเลเมเล่ครับลูกนี้เ e เมเล่ให้ใครเลเเล่ให้เพื่อนไหมแลปอดโอ้โหแลปอด,ดอตีกระแตกให้แมนยูเลยนะฮะหนตูต่อสองแมนยูยังจะมีลุ้นชนะอยู่นะ อย่งช่เดมเบเล่ครับเขามาแบบกองหลังยังเราไม่อยู่ครับหน่งสองครับแมนยูเอเวอร์ตใน่ครับเปเล่าเขาบูโน่บูโน่เฟเนเดต เอเวอเรตันบ but ุกมาทดสองนาทีครับแมนยูเอเวอเรตันก็จะได้ได้ยิงนะครับสามประตูต่อหนึ่งจนได้ครับเอเวอเรตันตัวแล้วแพงผ่านได้จะผ่านเลยปอบาเปิดก้นมาจูเนียทันไหม นหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับเอเบตันยิงแมนยูได้ครสามประตูต่อหนึ่งแข่หลังคนแรกจะมาแก้เกมน,น,นะครับเราก็ต้องมาดูฮะแมนยูก็จะขอเป็ียนตัวเอา พอเอาเปล่าเอาแล้วนะจอรฟิลิปลงขึ้นหลังเรื่องครับแมนยูเดฟตันได้ครับแม็กไวร์เลยเลิฟไปครับเดมเมเล่ยอ๋อป้าบา สบายให้ใครให้จอร์นฟิลิปดิมิเล่ได้อยู่ไปครับไปครับรับฟอร์ดแล้วฟอร์ดให้ได้ครับวยนิดเดียวครับตัวเนี้ยจอร์นฟิลิป ปอบาปอบาแฮร์ร uh, yeah. like ิฟอร์ดมูโน่มูโน่แล้วปอบาปอบาเขาปั่นปอบาก็เกือบได้รู้นะลูกนี้มูโน่เปิดครับจูเนียจูเนี้ก็ปอบาเมันยุก็จะขอเป็นตัวเลยแล้วกันนะเอาเป็นจูเหนียวครับมาซิโยอีกสิ้นลงแทนปอบาเลยแล้วกันนะ Bring his body into the way of the shot. Alan McAnally is our man at Tottenham Hotspur today with news of a goal in that match. It's a second goal for Tottenham Hotspur. It's been scored by Harry Kane. The keeper was left stranded as his precision strike cannoned in off the far post. 56 minutes played. 2-0. Oh, interesting news again from Alan McAnally. Thanks, Alan. Well, we're two-thirds of the way through the 90 minutes. Half an hour to go. No, I

ไปครับเดมเล่ให้โบโนโบโนให้จอฟฟิริจอฟฟิลิให้มาซิยาครับมาซิยาวิ่งมามาซิยาหมาซิยามาซิยจองฟิลิโบโนให้ใครโบโนจองฟิริจอฟฟิิมาจอฟฟิริยิงอัด จอฟรีด e บูโน่เปิดมาครับบูโนโ่แมก็กไบเนมิเล่จอฟร s t ิจอฟรีดิเขี้ยบประตูมืนอมนอตายเลยเนมินเ,เ,เล่เ,เ,ลเปิดมา

เดียวครับแมนยูตัดเกมครับแม็กไครับใบเหลียงเลกครับของแมนยูไฮดี้แม็กไบไลท์ับบูโและฟอร์ Pressure in midfield and it's paid off and these what I have menu in the transfers, so we've got to keep our ears to the ground, Alan. Well, all the fans are in excited scene. about it, I bet the player is as well. I bet uh, he's desperate for the move to go through. Abdullah Ducore. Eh? Space to cross the ball now. Very skilled. Guiding it through the defenders. Yes. I honestly thought he really could have done it. But maybe he just put his aim off. Yeah, I mean, got a bit of contact maybe from the defender, but uh, you would have expected him to score from there. i ใช่อรบมาครับฟอร์ดฟอร์ดก็ไม uh ่ได้นะบูโนไปครับรับฟอร์ดได้ไหมไม่ได้ครับแมนยูแพ้เอเวอรต้วกสามประตูนึ่นะแมนยูแพ้คาบ้านนะครับ ไปไม่เป็นแล้วเมนูก่อนแล้วไปก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปของช่องเติ่มชาแนลด้วยนะฮะเหมือนทางชมช่องของเรากราบลาทามมา่านผู้ชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ